พระเจ้าให้นิมิตกับคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยวที่นี่นะครับว่า นิมิตของคริสตจักรนี้นิมิตแต่ละคริสตจักรก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่เรามีเป้าหมายอันเดียวกันเพื่อถวายเกียรติแด่พระเยซูคริสต์เพื่อแผ่นดินของพระเจ้าและพระสิริของพระเจ้าจะเต็มแผ่นดินโลกเอเมนไหมดังนั้นนิมิตของคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยวที่พระเจ้าให้ก็คือ เราจะนำการทรงสถิตที่แท้จริงของพระเจ้าลงมานะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืน นิมิตของคริสตจักรเรานั้นเราจะนมัสการและอธิษฐานทั้งวันและคืนเพื่อนำการทรงสถิตของพระเจ้ามาถึงประเทศไทยเอเมนไหมครับ และเมื่อพระสิริของพระเจ้าที่แท้จริงลงมาพระเจ้าประทับอยู่กับเราในประเทศไทยนั่นหมายความว่าพระองค์ก็จะทำงานของพระองค์ทุกอย่างให้สำเร็จแน่นอนไม่ว่าการฟื้นฟูไม่ว่าทุกสิ่ง แม้ว่านิมิตนี้เรายังไม่สำเร็จ มันดูเหมือนช้าหลายปีแต่วันหนึ่งมันจะสำเร็จไหมครับ เพราะพระคัมภีร์บอกแล้วนะครับว่ามันกำลังวิ่งไปถึงความสำเร็จมันไม่มุสานะครับ นิมิตของพระเจ้านั้นไม่โกหกนิมิตของพระเจ้าจะต้องสำเร็จเอเมนไหมครับ ดังนั้นเรากระทำทุกสิ่งนั้นเพื่อทำให้นิมิตที่พระเจ้าเรียกเราสำเร็จแต่ละคริสตจักรพระเจ้ามีนิมิตให้แต่ละคริสตจักรถ้าสมมติท่านเข้าไปในคริสตจักรแล้วถามว่านิมิตคริสตจักรคืออะไรไม่มีอะไรเลยตอบไม่ได้แสดงว่าอะไรครับเราไม่รู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไร เราไม่รู้ว่าคริสตจักรนั้นดำรงอยู่เพื่ออะไรจริงไหมครับคริสตจักรต้องดำรงอยู่ด้วยนิมิตของพระเจ้าไม่ใช่ดำรงอยู่ด้วย แผนการประจำปีเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ใช่นะครับ ท่านมีนิมิตอย่างไรเป้าหมายสำคัญสูงสุดอย่างไรที่พระเจ้าให้ เราก็ร่วมมือร่วมใจร่วมกำลังทั้งหมดเพื่ออะไรครับทำให้นิมิตของพระเจ้านั้นสำเร็จเอเมนไหมครับ เข้าใจนิมิตไหมครับคริสตจักรเรามีนิมิต นะครับเราต้องเป็นคนที่มีนิมิตนะครับ แม้มันดูช้าแต่มันกำลังวิ่งไปสู่ความสำเร็จ นิมิตก็คือเป้าหมายของคริสตจักรเป้าหมายในชีวิตของท่าน ท่านใช้เวลา 24 ชั่วโมงท่านใช้กำลังของท่านท่านใช้เงินทองของท่านทั้งหมดเพื่อไปสู่นิมิตสังเกตพระเจ้าวัดเราจากนิมิตนะครับ พระเจ้าวัดเราจากความสัตย์ซื่อนะครับพระองค์ไม่ได้วัดจากขนาดใหญ่และจำนวนเมื่อพระองค์บอกว่ามีคนรับใช้3คน นะครับเจ้าเมืองนั้นกำลังจะเดินทางไกลจึงมอบอะไรครับ คนแรกเรียกมาให้เขาเท่าไหร่ ให้5 ตะลันให้2 ตะลันและ1 ตะลัน พระองค์ให้ไม่เท่ากันนะครับ5 2 1ไม่เท่ากัน หลังจากนั้นเมื่อเจ้าองค์นั้นกลับมาแล้วมาถามเรียกทาสทั้ง3มาถามว่าคนที่ได้5 ตะลันแล้วเจ้าเอาไปทำอะไร คนที่5 ตะลันบอกว่าเอาไปลงทุนและได้กลับมาอีก5 ตะลัน พระเยซูคริสต์บอกแล้วว่าเจ้าเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อและพระเจ้าจะตั้งเจ้าให้ครอบครองนะครับ เมืองใหญ่ขึ้น พระคัมภีร์ใช้ชัดนะครับความสัตย์ซื่อต่อสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ คนที่ได้2 ตะลันเรียกมา คนที่2 ตะลันเช่นเดียวกันบอกว่าเอาไปลงทุนค้าขายได้มาอีก2 ตะลัน เจ้าองค์นั้นก็บอกว่าอะไรครับเจ้าเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อ และเรียกคนที่ได้1 ตะลัน คนที่ได้1 ตะลันทำอะไรครับ บอกว่าเอาไปฝังดิน เพราะกลัวนะครับว่า เจ้านายนั้นเข้มงวด เอาเปรียบเขาเขาก็เลย ฝังดิน นายคนนั้นพูดยังไงครับ เจ้าเป็นทาสที่ไม่สัตย์ซื่อ และพูดแรงด้วยนะครับ นั้นสิ่งที่พระเยซูคริสต์บอกว่าวันหนึ่งพระองค์จะกลับมา พระองค์คือนายคนนั้นแหละหรือเจ้าองค์นั้นแหละ พระองค์จะกลับมาพระองค์จะวัดความสัตย์ซื่อของเราพระองค์จะวัดความสัตย์ซื่อของคริสตจักรเอเมนไหมครับ พระองค์ให้แต่ละคริสตจักรไม่เหมือนกันนะครับเอเมนไหมทุกคริสตจักรต้องมีนิมิตภารกิจที่ท่านต้องทำให้สัตย์ซื่อของท่าน เราไม่ได้มาแข่งขันกันแต่เราทำตามสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราความสัตย์ซื่อนั้นจะเป็นตัวบ่งวัดนะครับว่าเรานั้นสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าแค่ไหนเอเมนไหมครับดังนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับว่านิมิต มันดูเหมือนช้านะครับแต่มันสำเร็จเอเมนไหม มันสำเร็จแน่นอน เมื่อถึงเวลามันจะสำเร็จแบบเร็วด้วยนะครับ